สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้ราหูเจ้าเรือนการงานยังจรทับลักชาวพฤษอยู่ ปกติถ้าเป็นราศีอื่นๆแล้วราหูมาทับลักก็ค่อนข้างจะกลัว กลัวความเปลี่ยนแปลง กลัวโทษทุกข์ เพราะว่าราหูเขาเป็นดาวบาปเคราะห์เนาะ แต่สำหรับชาวพุธราหูทับลักค่อนข้างให้โชคให้คุณมากกว่านะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวพุธคุณก็จะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานใครที่อยากเริ่มต้นธุรกิจอยากเป็นนายของตัวเอง มีโอกาสเริ่มได้เลย โดยเฉพาะถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์นะ เพราะว่าตอนนี้ศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จรอยู่ในภพปุตตะ คุณก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาส ถ้าปุตตะแปลว่าโครงการใหม่ๆ แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ แปลว่าความโชคดีเห็นไหม เพราะฉะนั้นช่วงนี้พฤษทำอะไรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วศุกร์เองยังจรร่วมพุธเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนปุตตะ ที่จรเป็นเกษตรและเป็นอุดอยู่แม้ว่าพุธจะเดินถอยหลังกลับมา ในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะล่าช้าบ้าง อาจจะขลุกขลักบ้าง อาจจะมีปัญหาบ้าง เพราะศุกร์อีกเรือนก็เป็นเจ้าเรือนอรินะ แล้วตัวคุณเองมาจรอยู่ในภพปุตตะ ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วย เพราะตอนนี้ชาวพุธอารมณ์คุณจะค่อนข้างเหมือนเด็กๆอ่ะเอาแต่ใจตัวเองง้องแง้ง เพราะฉะนั้นต้องระวัง แล้วพุธกับอังคารยังจรเล็งกันอยู่ อังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศ เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ บางที ในเรื่องของการวิวาทะ การทะเลาะเบาะแว้ง แล้วเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ทะเลาะกับคู่ครอง ทะเลาะกับหุ้นส่วน ทะเลาะกับเพศตรงข้าม ฝ่ายตรงข้าม ยังเป็นเรื่องที่ชาวพุทธต้องระมัดระวังนิดนึง ถ้าปุตตะหมายถึงความรักก็แน่นอนว่าชาวพุทธคุณมีโอกาสพบรัก แต่ อาจจะมีปัญหาบ้างตรงที่อาทิตย์เจ้าเรือนพันธุมาจรอยู่ในภพอริ เพราะฉะนั้นในเรื่องของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่เห็นด้วย อาจจะเรียกว่ากีดขวางความรักนะ ท่านอาจจะเห็นว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่เหมาะควร คนที่เข้ามายังไม่ใช่อะไรก็แล้วแต่ ชาวพุทธก็ฟังคุณพ่อคุณแม่บ้างก็จะดีไม่ใช่น้อย หรือความรักของคุณมีอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้น เป็นความรักที่ต้องแข่งแย่งแข่งขัน คุณก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าสวยๆเลิศๆอย่างชาวพุทธจำเป็นต้องไป แย่งชิงจำเป็นต้องไปแข่งขันอะไรกับใครหรือไม่นะ ถ้าสุขหมายถึงการเงิน มีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่อย่างที่บอก มีโอกาสที่จะได้ลาภแบบไม่คาดฝันนะ ได้จากเพื่อน ได้จากคนรัก ได้จากคู่ครอง มาดูดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิก็จรอยู่ในภพลาภะเห็นไหม ได้ลาภจาก ความรัก ได้ลาภจากคนรัก ได้ลาภจากเพศตรงข้าม แล้วได้แบบเซอร์ไพรส์ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่พฤษค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะ ใครก็เข้ามาเยอะ แต่ว่าถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงจริงๆมันก็ไม่ใช่ความผิดเนาะคือคนที่เข้ามาอาจจะเป็นม่ายเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายมีลูกติดในเรื่องของสุขภาพ ตอนนี้ดาวพฤหัสเขาจรเป็นเกษตรอยู่ในภพมรณะเพราะฉะนั้นพฤษคุณก็ต้องระวัง ความเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้างแล้วก็มีเสาเจ้าเรือนสุภะมาแจมนะสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องเกี่ยวกับความเครียดในเรื่องกระดูกเส้นเอ็นระบบประสาทจะเดินทางอังคารกับเสาถึงกันระวังในเรื่องของการผ่าตัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะแล้วก็ศุกร์คุณเป็นเจ้าเรือนอริ ระวังในเรื่องของระบบ สืบพันธุ์อวัยวะสืบพันธุ์โรคที่เกี่ยวกับพันธุกรรมต่างๆวันที่ 4 พฤศจิกา ดาวพุธดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและเจ้าเรือนปุตตะจรเข้าราศีตุลภพอรินะช่วงนี้เนี่ยพฤษเองคุณต้องระวังมีปัญหาในเรื่องของการเงินละนะเพราะการเงินอริคุณจะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินที่เกี่ยวกับบ้านหนี้สินที่เกี่ยวกับรถนะถ้าใครที่ไม่ได้ประนอมหนี้ไม่ได้เจรจาความกันไว้ช่วงนี้มันมีโอกาส ที่จะมีคดีความฟ้องร้องในเรื่องดังกล่าวแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยความเจ็บไข้ไม่สบายที่จะทำให้คุณเสียเงินเสียทองนะแต่ว่าในด้านดีมีโอกาสที่พฤษคุณจะมีโชคจากการแข่งขันนะ ชิงรางวัลแล้วได้รางวัลอะไรแบบนี้เป็นต้น วันที่ 14 พฤศจิกา ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะจรเป็นนิจอยู่ในภพสุภะ นะมรณะสุภะนี่เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้มรดกได้ลาภจากความตายจากการสิ้นสุดนะ ดาวลาภะสุภะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเรียกว่าจังหวะดีๆอีกจังหวะหนึ่งของชาวพฤษนะแม้พฤหัสจะจรเป็นนิจแต่ว่าลาภะสุภะทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทำอะไรก็สำเร็จนะมีโอกาสที่ชาวพฤษคุณจะเอาเงินไปต่อเงินอาจจะเอาเงินไปลงทุนในหุ้นลงทุนอะไรต่างๆที่เขาเรียกว่าเงินต่อเงินเนาะดาวพฤหัสและเกตดาวคู่นี้เนี่ยบางทีก็ทำให้พฤษสนใจในเรื่องของสิ่งลี้ลับศาสตร์ลี้ลับสนใจในเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องอดีตเรื่องอนาคตไปน่นเลยเพราะว่าดาวคู่นี้ไปจรอยู่ในภพสุภะด้วยก็อาจจะสนใจในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษ วันที่ 16 พฤศจิกาดาวอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุย้ายเข้าราศีพิจิกภพปัตตนิดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขาเป็นดาวคู่ศัตรูที่ค่อนข้างจะแรงเพราะฉะนั้นในเรื่องของชีวิตคู่คุณต้องระวังญาติที่จะเข้ามายุ่งยากญาติที่จะเข้ามาวุ่นวายนะทำให้ มันมีปัญหาปัญหามันจุกจิกกวนใจเรื่องไม่ใช่เรื่องเลยอาจจะเรื่องผลประโยชน์เรื่องของ ลาภผลรายได้อะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็ดาวอังคารเองไปจรอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันหมายถึงบางทีคู่ของคุณเขาก็อาจจะมีเพื่อนเยอะติดเพื่อนทำให้คุณมีปัญหากันก็เป็นได้ วันที่ 18 พฤศจิกาดาวศุกร์ดาวประจำตัวและดาวเจ้าเรือนอริจรเป็นเกษตรในราศีตุลภพอรินะ พฤษช่วงนี้เป็นช่วงที่พฤษต้องระวังอีกแล้วและศุกร์กับเสาร์เนี่ย โยกกันอยู่นะ ในภพอริในภพมรณะมีดาวเข้าไปแล้วทำมุมใส่ราศีพฤษเพราะฉะนั้นช่วงนี้พฤษจะพบกับความยากยากเรื่องอะไรยากในเรื่องของการงานยากในเรื่องของการเงินนะคุณจะทุกข์อยู่สองเรื่องตอนนี้เพราะศุกร์กับเสาร์เขาถึงกันทุกข์ในเรื่องของความรักทุกข์ในเรื่องของการเงินทุกข์ในเรื่องของความเจ็บป่วยนะแล้วพฤษเองต้อง เข้าไปจัดการ หรือในด้านดีเรียกว่าแก้เคล็ดในดวงเลยนะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับความตายความเจ็บป่วยหรือทำงานที่ยากๆทำงานที่ต้องแก้ปัญหา อันนี้ดีถือว่าแก้เคล็ดในดวงไปได้เยอะ วันที่ 24 พฤศจิกาเกตจรเข้าภพมรณะ ทีนี้ต้องระวังในเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ยการวินิจฉัยโรคมันจะค่อนข้างยากขึ้นนะเสาที่อยู่ในเรือนมรณะถ้าเป็นโรคเนี่ยมันค่อนข้างเรื้อรังวินิจฉัยโรคได้ยากหรือบางคนอาจจะใช้ศาสตร์ของโบราณเข้ามาควบคู่กับศาสตร์สมัยใหม่ก็ได้นะมันอาจจะดีขึ้นนะลองดู เสากับเกตทำให้ พืชช่วงนี้คุณจะวิตกเยอะนะในเรื่องของความเจ็บป่วยมีเรื่องเศร้าโศกเสียใจผิดหวังเนี่ยเพราะฉะนั้นดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตนิดนึง วันที่ 25 พฤศจิกาพุธเจ้าเรือนการเงินและพุธเจ้าเรือนปุตตะจรย้ายเข้าราศีพิจิกภพปัตตนิอ่ะ มีเรื่องเพิ่มเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งแล้วเนาะเพราะพุธกับอังคารเองเขาก็เป็นคู่วิวาทะ แล้วพุธเจ้าเรือนกระดุมพระ มาเล็งอยู่กับราหูใน ราหูเป็นเจ้าเรือนภพการงานนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณต้องระวังในเรื่องของกอสซิปนะคำติฉินนินทาแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการงานมีโอกาสที่คุณจะวิวาทะกับเพื่อนร่วมงานกับคู่ครองกับหุ้นส่วนนะอาทิตย์กับราหูเองก็เป็นเขาบอกว่าผู้ใหญ่ก็ให้โทษด้วยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พืชอาจจะ เรียกว่างานเข้าหลายเรื่องหน่อยก็ขอให้พืชใจเย็นๆเนาะมีสติ นี่คือภาพรวมของชาวพฤษในเดือนพฤศจิกายน ขอให้ชาวพฤษมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์ขอบคุณด้วยหัวใจแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า